ศิลปินที่ลงอยู่ในนี้บ่ทันว่าครับ มื้ออื่นมื้อฮืออาจสิมา แต่คนใหม่เฮายังรับ คนเก่าเปียงเฮาสิรับบ่ได้ เฮารู้จักนิสัยใจคอกันแล้ว เพียงแต่มาพูดคุยกัน
นี่แหละครับพี่น้องครับ มันคือโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ บ่ว่าสิเป็นด้านบวกหรือด้านลบนะครับ เมื่ออยู่ในหมู่คณะหรือตั้งแต่รวมตัวกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ มันก็ย่อมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดานะครับ บ่มีไผบ่ถืกนินทา บ่มีไผบ่ถืกวิพากษ์วิจารณ์ครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจแอดมินเนาะพี่น้อง กดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปของคนมักหมอลำทุกๆ คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ เป็นหยังผมคือเกริ่นหัว เปิดหัวมาแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 6 เดือน 7 ปี 2567 นะครับ พ่อยุทธนะครับ และหนุ่มโจ ยมนินทร์ ผมต้องบอกว่าแบบนี้แล้วกันนะครับ ว่าพ่อยุทธนะครับ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้า 9 นาฬิกาทุกมื้อทุกเช้านะครับ ล่าสุดเพิ่นได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับศิลปินนะครับ ที่โดนปลดหรือศิลปินที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่นะครับ เพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คนที่ลงไปเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นสิล้างบ้านนะครับ ล้างบ้าน อันไหนมันบ่ถูกบ่ควรก็ปัดกวาดให้มันแล้วซะก่อน แล้วจั่งเอามาเว้ากันใหม่ เพิ่นว่าจังซี่นะครับ บ่แน่มื้อสองมื้อนี้อาจจะกลับมาคุยกันให้เข้าใจ ตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องนะครับ สิได้เข้าใจกันว่า เออ ตรงนี้นะครับ ที่เจ้าขาดตกบกพร่องอยู่ เจ้าพร้อมที่จะปรับปรุงและเดินต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมนะครับ นี่คือคำพูดของพ่อยุทธเนาะพี่น้องเนาะ และนะครับพี่น้องครับ หนุ่มโจนะครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สด เพิ่นก็พูดถึงเกี่ยวกับน้องไดมอนด์นะครับ ว่าน้องไดมอนด์ก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ พี่น้องครับ เพียงแค่อาจจะนะครับ อาจจะมีอิหยังบ่ถูกบ่ควร แต่เฮาก็บ่ก้าวล่วงไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ลึกตื้นหนาบางมันเป็นอย่างไร แต่มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ และทุกคนที่ลงคือบ่ได้มีสัญญา เพิ่นว่าจังซี่นะครับ อย่างไดมอนด์นี่มี แต่ นะครับ ก่อนฤดูกาลที่ผ่านมานี่ ไดมอนด์บอกว่าอยากไปเดินสายกับพ่อนะครับ อยากไปเดินสายคอนเสิร์ตกับพ่อไหมไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นผู้จัดการหรือพ่อไหมไทยนะครับ เพิ่นก็รับทราบรับรู้ตรงนี้ดีนะครับพี่น้องครับ ซึ่งหนุ่มโจกับไหมไทยนี่คุยกันอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับ ในส่วนนี้ในประเด็นตรงนี้ หนุ่มโจเพิ่นก็ได้พูดไว้ชัดเจน ไดมอนด์อาจจะกลับมาก็ได้ หรือจะไปอยู่วงสองก็ได้ เพราะน้องเคยพูดไว้ เพิ่นว่าแบบนี้นะครับ หลายคนก็ตีความไปต่างๆ นานาได้บาดทางนี้ ผู้บริหารโดนกระแสตีกลับจังซั่นจังซี่ กลับคำ อย่าไปสู่คิดจังซั่นพี่น้องครับ ผมบอกแล้วครับ ทุกคนย่อมมีเหตุและผลของมันนะครับ อย่าไปตีความไปต่างๆ นานาว่าผู้บริหารกลับลำกลับคำ โอกาสนะครับ ผู้บริหารทุกคนทุกวง ผมเชื่อจากใจผมเลยนะครับ บ่มีผู้ใดอยากทำลาย บ่มีผู้ใดอยากปลดลูกน้องหรอกครับ ถ้าไม่ผิดกฎระเบียบจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราต้องยอมรับในตรงนั้นนะครับ ผู้บริหารนี่บ่แม่นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สิมีหนุ่มโจเป็นผู้ตัดสินผู้เดียว ผู้บริหาร ครูไก่ ครูปอ ครูเอ นะครับ ซ้อนุช นะครับ พ่อยงยุทธ หนุ่มโจ และอีกหลายๆ คนที่ผมบ่ได้เอ่ยนามมาพี่น้องครับ มันมีหลายฝักหลายฝ่ายนะครับ บ่แม่นว่ามีผู้บริหาร คำว่าเอ่ยชื่อผู้บริหารมาแล้วคือหนุ่มโจเป็นคนฟันธง หนุ่มโจเป็นคนตัดสิน มันบ่แม่นครับ อยู่ในองค์กรใหญ่มันต้องมีหลายคนช่วยขัดช่วยแย้งกัน แม่นบ่พี่น้องครับ ผู้นั้นเห็นด้วย ผู้นี้เห็นต่างนี่แหละครับ เอามาถกเถียงกัน มันเป็นแบบนั้นนะครับ บ่แม่นว่าเขาโดนกระแสตีกลับแล้วมาจังซั่นจังซี่ มันก็มีแค่บางส่วนคนที่เขารับรู้รับทราบตรงนี้ เขาก็เงียบ เขาก็บ่เว้าแค่นั้นเอง แต่นะครับ เฮาบ่รู้ลึกตื้นหนาบางอีหยังกับเขาขนาดนั้นนะครับพี่น้องครับ อย่าสู่วิพากษ์วิจารณ์ให้เขาเสียหายๆ และสุดท้ายถ้าเขาเสียหายมาก เขาอาจจะดำเนินคดีกับเราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เฮาในนามคนเบิ่ง แอดมิน อย่างผม ผมก็ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทีมบริหารหรือนะครับ ทีมศิลปินนะครับพี่น้อง ผู้ใดนะครับ ถ้าใจยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าเพิ่นสิกลับมาคุย มาถามข้อบกพร่องของตัวเองนะครับ ว่าหนูผิดอีหยัง หนูพร้อมสิปรับปรุงแก้ไข เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขามาคุย ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนได้รับโอกาสแน่นอนพี่น้อง ตามที่พ่อยุทธเพิ่นได้บอกนะครับ ขนาดคนใหม่ๆ เข้ามา เฮาบ่รู้นิสัยใจคอเขา เฮายังรับเลยนะครับ แล้วนับประสาอีหยังกับคนที่อยู่เก่าแล้ว ฮู้นิสัยใจคอกันแล้ว แค่นะครับ ปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดนิดๆ หน่อยๆ นะครับ เป็นหยังเพิ่นสิบ่รับเนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่าคณะผู้บริหารให้โอกาสกับทุกคนเสมอครับพี่น้องครับ เช่น ดังที่เฮาเห็นนะครับ หลายๆ คนที่มาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจให้โอกาสนะครับพี่น้อง ขนาดขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ อันนี้บ่อยากก้าวล่วง บ่อยากไปเฮ็ดให้เพิ่นเสียหาย ผมบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดอาจารย์แม็กกี้ น้องต๋อม หนุ่มโจ เพิ่นยังให้โอกาสได้ขึ้นเวทีอันทรงเกียรติเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ศิลปินที่เชิดหน้าชูตากันมานะครับ ศิลปินที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ พี่น้องครับ เป็นหยังเพิ่นสิรับบ่ได้เนาะพี่น้อง อย่าคิดไปต่างๆ นานานะครับ เอ้า จั่งใดนั้นหรือเดี๋ยวไปฟังจากปากหนุ่มโจและพ่อยุทธกันดีกว่านะครับ ว่าเพิ่นพูดจั่งใด ผมนะครับ ถ้าเกิดอันใดผมกล่าวผิดพลาดนะครับ วาจาใดบ่ถูกบ่ควรนะครับ ผมต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ และผมในนามแอดมินคนมักหมอลำ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทางพ่อยุทธและสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนนะครับ เอาแต่ประเด็นสำคัญที่เพิ่นได้พูด ณ ตอนนั้น ณ มื้อที่ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้มาให้พี่ให้น้องได้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการไม่แต่งนะครับ ฟังจากปากเพิ่นเองเลยดีกว่าพี่น้องครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมตบแต่งจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เอาไปครับ
คือตกผนึกเรา เฮาสิล้างบ้านใหม่ ก็คือบอกว่าล้างบ้านใหม่นี่แหละ เราจะกวาด เราจะล้างบ้านใหม่ คนที่รับข้อเสนอได้ก็คือต้องไปต่อ คนที่รับข้อเสนอไม่ได้ก็พักผ่อนก่อน ศิลปินที่ลงอยู่ในนี้บ่ทันว่าครับ มื้ออื่นมื้อฮื้ออาจสิมาเด้อพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้ออาจสิมา คุยกันเนี่ยมันเข้าใจกัน รับข้อเสนอได้ ที่จริง บอกตามตรงใจพ่อยุทธนี่ แต่คนใหม่เฮายังรับ คนเก่าเพียงเฮาสิรับบ่ได้ เฮารู้จักนิสัยใจคอกันแล้ว เพียงแต่มาพูดคุยกัน พ่อยุทธก็เคยคุยกับทีมบริหารอยู่ว่า เด็กคนที่ลงไปหรือคนที่ทำความผิด ถ้าเขายอมรับได้ ก็สามารถที่จะกลับมาร่วมทางเดินกันได้ บอสโจขึ้นไลฟ์สดแล้วครับ ว่าซั่น เอ้า
ส่วนเรื่องสัญญาอะไรยังไง ส่วนมากที่ลงมันไม่ได้มีสัญญาหรอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกัน อย่างศิลปินที่มันก็ไม่ได้ทะเลาะกันนี่ครับ แต่ว่าน้องๆ คือแค่กับประมาณว่า แบบไม่รู้อะนะครับ อย่างไดมอนด์ ฤทธิไกร เอาหลานชายเนี่ย ไม่ได้มีอะไรนะครับ ไดมอนด์ เผลอๆ อนาคตเอาตรงๆ ไปอาจจะไปอยู่วงสองก็ได้ อันนี้พูดกันตรงๆ อนาคตอาจจะไปอยู่วงสองก็ได้ เพราะว่าหลานเคยบอกไว้นะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าไดมอนด์ถึงขนาดไม่อันนั้นอันนี้ มันบ่ได้เลวร้ายนะครับ แต่ว่าคือแค่จบฤดูกาลไหม มันเป็นการจบฤดูกาล จบฤดูกาล แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ไดมอนด์มีสัญญาเหลือ 2 ปี แล้วก่อนหน้านี้นี่อาต๋องนี่ถือว่าเป็นผู้จัดการพี่ไหมเนี่ยนะครับ เราก็คุยกันตอนนั้น คือตอนนั้นน่ะ ไดมอนด์ก็อยากได้ คือถือว่าอยากเหมือนแบบไปงานรับเชิญกับพ่อนะครับ แล้วก็เลยว่า อ่ะ จะสัญญาอีกปีหนึ่งซะ สัญญาอีกปีหนึ่งก็ค่อยว่ากัน สัญญานั้นเป็นโมฆะ ก็สรุปว่าบ่มีสัญญาก็บืนกันจบฤดูกาล เท่ากับก็ไม่มีสัญญานะครับ แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เฮาบ่อยากเว้าหลาย ก็ถือว่าจบฤดูกาลแล้วทีมงานก็ให้มันจบนะครับ ในส่วนหล้าน้อยก็ให้มันจบไป ผู้ใดอีก อภิวัฒน์ต้นน้ำบ่ ผู้ใดอีกให้มันจบไปเด้อพี่น้องครับ แล้วก็อย่าไปว่าให้กันต่อ แล้วก็ FC ใคร ถ้าชอบศิลปิน คุณก็ต้องไปเชียร์กันต่อ บ่แม่นสิมาด่ากันเอาเป็นเอาตาย แล้วก็มาด่าข่อยทั้งๆ ที่ข่อยก็ยังบอกว่าข่อยบ่แม่นคนตัดสิน ข่อยมอบให้ผู้บริหารเป็นคนตัดสิน หนุ่มโจฉลาดมาก หนุ่มโจฉลาดมาก หนุ่มโจไม่แมนพะนะ ซุมหนึ่งว่าหนุ่มโจไม่แมน หนุ่มโจไม่แมน หนุ่มโจเป็นคนตัดสินเอง ตัวเองเป็นถึงหัวหน้าวง ผู้บริหารใหญ่ โอ้โห ถามเนี่ยครับ ถ้าผมไม่ให้ทีมผู้บริหารตัดสิน แล้วทีมผู้บริหารเขาจะมีความหมายอย่างไร แล้วเอาตรงๆ คือเฮาให้เขานี่ดูแลมาตั้งแต่นี้ผมบ่แม่นแค่มื้อประกาศเด้ครับ เพราะว่าหลังๆ มานี่ เกือบครึ่งปีมานี้นี่ ผมจะอยู่แค่ถึงผมร้องเพลง แล้วผมก็สิเบิ่งอันนั้นอันนี้ เป็นหูเป็นตาจังไง แล้วผมไปพักผ่อน แล้วหลังจากนั้นจะเป็นทีมผู้บริหารหมด ก่อนเข้างาน แล้วมีอะไรทีมผู้บริหารก็สั่งไปในกลุ่มนะครับ